ลัดเจาเกงดาลเจอไปปะทะาดดีรวไปสอติสอเจ้หลัจอดะไปจอนเจจนเจหลัจอดเอะตัอีถเจทีここなな่จะเป็นมอตาลอนะจะเป็นมดคอเหรอฮะเดี๋ยวต่ออ้อนน้าดีหน้าด้านหน่อมุไปเดี๋ยตีหนอดฮะคอไหมเดี๋ยวอีนนหน่อยฮะอีนานหน่อยฮะ

lóc cứ còn nó còn nó là cậu cầu lũ rồi nó chè đi cậu nó này chế mua lịch à mình cũng chấp để mua nè để lên tiền nó là kia tôi đang xe tôi cũng của cũng sọt đó nó từ một chế khác từ tài lộc rồi chuyện chăng chẳng cái chấp khai hết tôi thế làm cái hết tôi

จังตัน้อะมุกไข่ดักกนห่อยจะมุขาดวตัน้นะมุกขายซาขอบตัวนต่นแต่เฉพเป็นอามบังเปแต่พเปลดอา้มบังให้ตัวน้อฮะตุใส่นเอกให้ตัน้อยเป็นอ้มบางทางทอต่ให้ตุใส่นะาไปตุ่ก็ ở từ hết thống nó ở từ nhảy lại nuôi rồi thì sảy luôn khó này nó từ khá khổ nó gì mà xăm một cái ly đây xăm đây cái lì dòng nó hẳn sợi ừ nó nó ha còn phía tự nó ha nó cho luôn to quay nữa mông cột sen cột mông hổng của hổng của xít tê nó gì nó nữa cọ nó cũng thì anh bỏ cái rồi nào

ลุกเถอะเป็นนันะลุกเถอะอย่าลุ่สอเท่าไรนมเป็ดตอนน้อมเท่าต่เั่เถอะสเป็นเถ่ากนนลุกเถอะโจเดี้ขอเหรอะาน้องก้อนจเดี้ยอได้เหรอยี่เจ้าไปยสอตัวจนิจรจไดหองน้อเทียนจืดนะ้จริงดื้่นะเฮ้ยอีเท่านเต้าเด็กขอได้ยี่ะ บาลีหม้อหมอส่อเจลี่หม้อห,หมอจองนะปลุกทังน้อยปลุกอยปลกจกนนท้นอ่าเออชัวไปดูนอชัวอูหัวกคู hum, ่เไหมไจขาเจไจอ่อานหลังเจยันน้อไจะเป็นนอกขานะอาจจยนน้อเจไปล่าเจไ่ไล่ไ làm cái gần thấy tọt thở thì chỉ chung xe cho một trò có tút xìa ok đóng nôi

nó mà cho